ค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเราจะมาเรียนถึงการเตรียมฐานข้อมูลของระบบขายและระบบลูกหนี้นะคะ ระบบลูกหนี้นะคะ เป็นการ เตรียมฐานข้อมูลของรายละเอียดของลูกค้านะคะ เราจะเข้าไปที่ระบบลูกหนี้และวิเคราะห์หนี้ ระบบลูกหนี้และวิเคราะห์หนี้ ฐานข้อมูล เพิ่มและแก้ไขรายชื่อลูกหนี้ F3 เพิ่มข้อมูล รหัส เราสามารถกำหนดรหัสให้แก่ลูกหนี้ของเราเองได้นะคะ แต่ในที่นี้ดูโจทย์ฝึกปฏิบัติหน้า 12 นะคะ รหัสลูกหนี้ C 01 C แทนด้วย Customer นะคะ ตามในหนังสือนะคะ คำนำหน้านะคะ ถ้าเป็นบริษัทหรือว่าเป็นห้างหุ้นส่วนนะคะ ก็สามารถใส่ได้นะคะ แต่ในที่นี้ไม่มีก็ผ่านนะคะ ชื่อภาษาไทยนะคะ โครงการ สวนจิตรลดานะคะ ที่อยู่ รหัสไปรษณีย์ เบอร์โทร เราสร้างขึ้นเองนะคะ ถ้าสมมติว่าในโจทย์ไม่มีให้นะคะ ต้องใส่เบอร์โทรเนาะนะคะ ต่อไปหน้าที่2 เลขประจำตัวผู้เสียภาษี เป็นนิติบุคคลนะคะ รหัสบัญชีในที่นี้นะคะ ต้องผูกกับ ลูกหนี้นะคะ ลูกหนี้การค้านะคะ ลูกหนี้การค้าหมวด 1 กด 1 Enter เลือกลูกหนี้การค้า ชื่อผู้ติดต่อนะคะ หากมีก็ใส่นะคะ หากไม่มีก็ไม่ต้องใส่ก็ได้นะคะ ชื่อที่อยู่ที่ติดต่อนะคะ ต่อไปหน้าที่3นะคะ หน้าที่3เป็นกลุ่มของลูกค้านะคะ รหัสในรายงานภาษีนะคะ เราใส่ตรงนี้นะคะ รหัส สำนักงานใหญ่ หน้าที่4นะคะเป็นที่อยู่ ปัจจุบันนะคะเนาะอันนี้ไม่ใส่ก็ได้นะคะเพราะฉะนั้นเราจะบันทึกฐานข้อมูลของลูกค้านะคะก็คือหน้าที่1หน้าที่2นะคะ และก็หน้าที่3ในส่วนท้ายนะคะ กลุ่มลูกค้านะคะเราก็สามารถที่จะ ระบุได้นะคะอย่างเช่นราคาขายสินค้าเราเมื่อกี้นะคะว่า มีราคาขายหลายเกรดหลายกลุ่มเนาะนะคะมาจากกลุ่มลูกค้าตรงนี้นะคะพนักงานขายนะคะอาจจะมีพนักงานขายหลายคนนะคะเราก็สามารถที่จะใส่รหัสพนักงานขายตรงนี้นะคะวงเงินเครดิตนะคะก็สามารถใส่ตรงนี้ได้ถ้าสมมุติว่าเราให้วงเงินเครดิตของลูกค้ารายนี้เท่าไหร่ นะคะเครดิตกี่วันนะคะ เราสามารถใส่ตรงนี้ได้นะคะหน้าที่นี้ตามโจทย์ไม่มีนะคะไม่มีก็ผ่านได้นะคะเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะก็กด F10 บันทึกนะคะF10 บันทึกเขาก็บอกว่าให้เก็บข้อมูลข้อต่อไปได้เลยนะคะเราก็สามารถที่จะคีย์ข้อมูลนะคะลำดับต่อไปได้เลยนะคะเหมือนกันนะคะรหัสนะคะถ้าเราไม่ใส่นะคะก็สามารถให้ เครื่องมันรันให้ได้นะคะ C02 นะคะบริษัทคำนำหน้านะคะเราก็จะใส่เป็นบริษัท นะคะ ชื่อนะคะโชคดีติ่มซำ ที่อยู่นะคะรหัส ไปรษณีย์ เบอร์โทร หน้าที่2ผู้เสียภาษี รหัสบัญชีเหมือนเดิมนะคะกด1เลือกลูกหนี้การค้า นะคะ ตรงนี้นะคะ เราจะเลือกว่า สาขาสำนักงานใหญ่หรือไม่นะคะ เรากด Y ก็ได้นะคะ มันก็จะเป็นสาขาสำนักงานใหญ่นะคะ เสร็จเรียบร้อยแล้วก็กด F10 บันทึกนะคะ สามารถที่จะเก็บข้อมูลต่อไปได้เลยนะคะ ของเราก็จะมีประมาณนี้เนาะนะคะ เดี๋ยวเราก็ทำต่อให้เสร็จนะคะ ขอบคุณมากค่ะ